เอาแล้วไง ลาวไทยเถียงกันสนั่นยำยำเป็นของใครกันแน่ แม่มีเรื่องให้ปวดหัวกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวนี้คือล่าสุดคนลาวกับคนไทยเถียงกันเรื่องมาม่าแล้วจ้า แม่อะไรกันอีกครับเนี่ยคือเถียงเรื่องอะไรไม่เถียงดันมาเถียงกันเรื่องหมี่กึ่งให้มันได้อย่างนี้สิครับนอนๆบางคนอาจจะมองว่าไอไอแอดเรื่องเล็กๆแค่นี้ปล่อยผ่านไปก็ได้มั้งอืมต้องขออภัยจริงๆ เรื่องอื่นอาจจะปล่อยผ่านได้แต่เรื่องนี้ปล่อยไม่ได้จริงๆฮะแล้วก็เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนกันเพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยเลย แล้วมันก็ยังเป็นอาหารที่ใครหลายๆคนนี่แหม่ทุกวันหวยออกต้องมาทุกๆ สิ้นเดือนต้องมีเรียกได้ว่าเป็นอาหารคู่บารมีจริง ๆ เพราะฉะนั้นแกไม่มีสิทธิ์ คือต้นเรื่องมาจากช่องนี้เลยฮะชื่อช่องคิดสาคิสาคิสอะอืมถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ มาจากช่องคุณคิสาอีทนะครับ โดยเธอเป็น TikToker สาวสวยสายรีวิวอาหารชาวฟิลิปปินส์ที่มีผู้ติดตามมากถึง สอง ล้านคนเลย ซึ่งเธอได้ตระเวนกินอาหารมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเลยนะครับ คือไปมาทั่วอาเซียนแล้วเลย สุดยอดจริงๆ คือเป็นช่องที่ดูแล้วเพลินมากๆเลยนะครับ ด้วยการนำเสนอที่กระชับไม่ซับซ้อน สั่งจ่ายตังค์แล้วก็กินจบ ง่ายๆ ได้ใจความ อืม แต่เพลินได้ไม่นานก็ต้องมาสะดุดกับคลิปนี้เลย ซึ่งไอ้เรื่องทั้งหมดมันก็มาจากคลิปนี้นี่แหละ ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โดยเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่แอดจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือมาจากคลิปนี้เลยครับ คือเป็นคลิปรีวิวหมี่กึ่งของแต่ละประเทศแล้วให้คะแนนความอร่อย ซึ่ง TikToker สาวสวยท่านนี้เธอได้ให้คะแนนยำยำของไทยชนิดที่ว่าเต็มเพดานเลย สิบ เต็ม สิบ ไปดิ ธรรมดาที่ไหนล่ะ แม้อร่อยขนาดนี้เดี๋ยวก็ต้มยำ Khmer food อีกอะดิ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่ไทย People ได้เห็นคลิปนี้ พวกเขาต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ยินดีกันเต็มเลย ว่ายำยำของไทยมันนัวอยู่แล้วนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป อืมแต่ทันใดนั่นเองก็ได้มีคนลาวจำนวนหนึ่งเข้ามาเบรกเอียดเลยว่า มัวแล้วยำยำของไทยที่ไหนล่ะ มันเป็นของลาวต่างหาก อืมปวดหัวเลย คือตอนแรกก็คิดว่าพวกพี่แกเข้ามาปั่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงอืมแต่ก็ไม่จ้า พี่แกเอาจริง คือเถียงคอเป็นเอ็นเลยว่า เอ้ยยำยำมันเป็นของลาว คนไทยจะเอาทุกอย่างเลยหล่ะ อืมไมเกรนถึงกับกระตกเลย คือหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเพราะอะไรที่ทำให้พี่แกมั่นใจว่ายำยำเป็นแบรนด์ของคนลาว ซึ่งเหตุผลมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย นั่นก็เพราะว่ามันมีตัวหนังสือภาษาลาวติดอยู่ตรงถ้วยยังไงล่ะ อืมใช่ครับแค่นั้นเลย คือเป็นเหตุผลที่ฟังเลยแบบฮะได้ด้วยเลย คือต้องบอกว่าคนลาวจำนวนอืมไม่น้อยเลยนะครับที่คิดแบบนี้เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ย้ำที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะ คือเขาคิดกันแบบนี้จริงๆ ทั้งๆที่ต้มยำกุ้งมันก็คืออาหารไทยอะนะอืมถ้ายำยำเป็นของลาวแล้วอะไรที่เป็นของไทยกันล่ะ ในความคิดของพวกเขาคือหมี่กึ่งแบรนด์ไทยมีแค่มาม่าเท่านั้น เนื่องด้วยคนไทยมักจะเรียกหมี่กึ่งทุกชนิดบนโลกว่ามาม่า เพราะเหตุนี้ด้วยละมั้งที่ทำให้พี่แกมั่นใจว่ายำยำไม่ใช่ของคนไทย แต่พวกเองก็ไม่ควรคิดว่ามันเป็นของลาวเช่นกันนะแหมคือแอดสงสัยมาตั้งนานและเพราะเมื่อก่อนเคยเจอคลิปคนรีวิวหมี่กึ่งนี่แหละ แล้วก็ได้มีคนลาวแกเข้าไปบอกว่า try ยำยำลาว noodle please อืมแต่ตอนนี้หายสงสัยและหลังจากได้เห็นคอมเมนต์ของคลิปนี้ คือเรามองว่ามันเป็นเหมือนการเข้าใจผิดกันมากกว่านะครับ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่ถ้ารู้แล้วยังดันทุรังเคมนี่ก็ต้องโทษการศึกษาแล้วแหละ ใช่ไหม พี่เหมนมันก็เหมือนกับกรณีขนมเลนั่นแหละคือตอนเด็กๆแอดก็เป็นเด็กหัวโปกคนหนึ่งที่คิดว่ามันเป็นแบรนด์ไทยเพราะมันเป็นภาษาไทยไงแล้วมันก็มีรสชาติแบบไทยๆด้วยแต่พอโตมาก็ได้รู้ว่ามันเป็นภาษาไทยเพราะเรานำเข้ามาขายใช่ไหมเขาเรียกว่านำเข้าหรือเปล่าหรือว่าซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาอืมขออภัยด้วยจริงๆแอดไม่มีความรู้เลยเรื่องนี้เลยกลับมาที่เรื่องยำยำคือแอดมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระแห่งปีเลยจริงๆคือนี่มันปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะทุกคนมีอินเทอร์เน็ตทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงความรู้เหมือนกันหมดซึ่งการที่จะหาข้อมูลและแหล่งที่มานั้นทำง่ายมากๆแค่เข้า Google แค่นั้นเลยแล้วมันหมายความว่าอะไรนั่นก็หมายความว่ามันไม่ควรที่จะมีประเด็นการถกเถียงในเรื่องนี้กันเลยใช่ปะแค่เข้าไปหาข้อมูลใน Google มันไม่ยากหรอกจริงไหมคือมันมีภาษาลาวก็จริงแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนลาวนะถูกปะแล้วถ้าเราสังเกตคลิปนี้ดีๆมีกึ่งของอินโดก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะแบบนี้ถือว่าเป็นของไทยด้วยไหมล่ะแม่บ่นซะยับเลยอย่าเพิ่งรำคาญแอดนะคือมันยอมไม่ได้จริงๆกับเรื่องนี้งั้นเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างเออแอดขอแบ่งเป็นสองช่วงนะช่วงแรกเป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติว่าพวกเขาคิดอย่างไรเมื่อยำยำไทยได้คะแนนเต็มช่วงที่สองจะเป็นช่วงคอมเมนต์ของคนลาวและคนไทยปะทะกันอืมมาที่คอมเมนต์แรกกล่าวว่ามีกึ่งของไทยอร่อยจริงๆฉันได้ลองตอนไปไทยแลนด์อร่อยจนน้ำตาไหลเลยล่ะคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเฮ้อเฮ้อไม่แปลกหรอกที่ยำยำของไทยจะอร่อยที่สุดพวกคุณเห็นอะไรไหมมันมีคำว่าอายิโนะโมโตะติดอยู่ตรงถ้วยด้วยแน่แม่ไม่รู้ซะแล้วนี่แหละของดีใช่ไหมลุง
M S G is king of flavor.
อืมเป็นไงฉะนั้นอย่าริอาจดูถูกอายิโนะโมโตะนะคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทำไมคุณถึงให้ไทยสิบเต็มสิบกันละฮะแต่คุณกลับให้ฟิลิปปินส์แค่เจ็ดเต็มสิบยำยำอาจจะถูกปากคุณแต่คุณก็ไม่ควรให้พวกเขาได้คะแนนมากกว่าฟิลิปปินส์นะอ้าวแบบนี้ก็ได้เลยแล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันต้มยำอาจจะเหมาะกับลิ้นของเธอมากกว่านะคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าคุณลืมกัมพูชาไปได้ยังไงของเราก็อร่อยเหมือนกันนะกัมพูชาไม่มีกึ่งด้วยเหรอคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าพวกเราหยุดเรียกร้องความสนใจเกี่ยวกับประเทศเราเถอะเราเป็นประเทศที่ถูกลืมพวกเขาไม่สนใจหรืออาจจะไม่ชอบประเทศของเราเลยด้วยซ้ำไปแม่ทำไมคิดงั้นล่ะบองต่อไปจะเป็นคอมเมนต์ของพี่ลาวกับพี่ไทยนะครับมามาที่คอมเมนต์แรกเป็นของคนไทยกล่าวว่ามาม่าไทยมันแซบอยู่แล้วน้องเอ๋ยแล้วก็มีคนลาวมาตอบกลับพร้อมกับใส่อิโมจิหัวเราะว่ามาม่ามันเป็นของลาวต่างหากล่ะแล้วคนไทยก็ได้มาตอบกลับว่าของไทยแต่เขาใส่เป็นภาษาลาวเฉยๆแหกตาดูดิยำยำมาเป็นภาษาไทยชัดๆยอยักษ์สระอำยำยำนั่นน่ะเห็นไหมน่ะแล้วคนลาวก็ได้มาตอบกลับว่าอะไรก็ไทยไทยไทยเต็มไปหมดคือจะเอาทุกอย่างเลยไงแล้วคนไทยก็ได้มาเสริมว่าพวกเองจะทะเลาะกันเพื่อมันก็มีทั้งสองประเทศนั่นแหละใครๆก็หาซื้อได้วาง สามเค ก่อนแล้วก็ค่อยคุยกันจะทะเลาะกันทำไมเรื่องไม่เป็นเรื่องอืมนี่แหละที่สังคมต้องการแล้วคนลาวก็ได้มาตอบกลับว่า ยุ่งไรด้วยเงียบๆไปซะเราไม่ได้คุยกับนายสักหน่อย เอ้าไอ้นี่คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อันแรกมันเป็นของลาวไม่ใช่เหรอแล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่าฉลากเป็นภาษาลาวก็จริงแต่ยี่ห้อมันเป็นของไทยอยู่ดีประเทศลาวมีต้มยำกุ้งเหรออย่ามาทำตัวเหมือนเขมรนะคนลาวผลิตอะไรได้บ้างล่ะแล้วคนลาวก็ได้มาตอบกลับว่าว้าวมาได้ไงว่าลาวผลิตอะไรไม่ได้ลาวเจริญก่อนคุณอีกมีรถไฟความเร็วสูงใช้คุณยังใช้รถไฟร้างกันอยู่เลยเราผลิตสินค้าส่งออกไปจีนได้มาปีละกี่สิบล้านคุณไม่มีทางรู้หรอกนะโหมาถึงก็หงายการ์ดรถไฟความเร็วสูงเลยเหรอแล้วคนไทยก็ได้มาตอบกลับว่าเหรอรถไฟจีนสร้างหรือเปล่าแล้วสินค้าส่งออกของลาวคืออะไรเหรออยากรู้เหมือนกันว่าลาวส่งสินค้าตัวไหนไปจีนเห็นมาหลายคอมเมนต์แล้วแล้วคนลาวก็ได้มาตอบกลับว่าจีนกับลาวร่วมมือกันสร้างนะอยากรู้ว่าส่งอะไรก็ไปศึกษาเอาเองดิอืมโอเคแล้วคนไทยก็ได้มาเสริมว่ามีภาษาลาวแค่บรรทัดเดียวนอกนั้นภาษาไทยทั้งหมดไทยผลิตเพื่อส่งออกไปลาวเพราะเห็นว่าคนลาวชอบกินมันผลิตในไทยจริงๆจะมาดูโรงงานไหมล่ะเดี๋ยวพาไปดูแล้วคนลาวก็มาตอบกลับว่าแล้วทำไมถึงไม่ใช้ภาษาไทยไปเลยล่ะงั้นก็แสดงว่ามันเป็นของลาวด้วยเพราะมันมีภาษาลาว แล้วคนลาวก็ได้มาเบรกเพื่อนร่วมชาติของตัวเองว่ามันเป็นของไทยอยู่แล้วพวกเราก็ไม่คิดจะเคลมอะไรเลยไอ้พวกที่บอกว่าเป็นของลาวนะหยุดซะนะค่อยอายคนไทยแล้วคนลาวก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์ของคนลาวก่อนหน้านี้ว่าเงียบปากไปเลยค่อยบ่ได้อยากให้เจ้าออกความเห็นจักหน่อยเอ้าไอ้นี่แล้วคนไทยก็มาให้ข้อมูลว่ายำยำเป็นแบรนด์ของวันไทยอุตสาหกรรมจำกัดจดทะเบียนในไทยแล้วยังส่งออกสินค้าไปต่างประเทศมากกว่าหกสิบประเทศทั่วโลกรวมถึงลาวด้วยนะแล้วคนไทยก็ได้มาเสริมอีกว่าพวกคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าต้มยำมันเป็นอาหารไทยยังจะมาเถียงอีกแล้วคนลาวก็ได้มาตอบกลับว่าไทยมีต้มยำกุ้งประเทศเดียวเหรอที่ไหนที่ไหนมันก็มีต้มยำกุ้งกันทั้งนั้นแหละแล้วคนลาวก็ได้มาเสริมอีกว่าที่ไหนมันก็มีต้มยำกุ้งกันทั้งนั้นแต่เขาไม่เคลมเป็นเจ้าของเหมือนคนไทยยังไงล่ะที่คนไทยกินส้มตำพวกเรายังไม่ว่าอะไรเลย แล้วคนไทยก็ได้มาตอบกลับว่าแล้วคนลาวเอากุ้งมาจากที่ไหนล่ะลาวมีทะเลเหรอแล้วคนลาวก็ได้มาตอบกลับว่ารับกุ้งจากที่อื่นมาทำไงไทยไม่ได้เพาะพันธุ์กุ้งชาติเดียวในโลกสักหน่อยอืมไปให้สุดเลยครับพี่แล้วคนไทยก็ได้มาตอบกลับว่าเราไม่อยากเถียงกับพวกคุณและยำยำมันเป็นแบรนด์ไทยผลิตในไทยรสชาติก็ไทยเห็นไหมนะแล้วคนลาวก็ได้มาตอบกลับว่าก็ใช่ไงไทยผลิตแต่ลาวเป็นคนคิดนี่คะ เหนื่อยใจงั้นเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้กันนะครับคือไปต่อไม่ไหวจริงๆปวดหัวโดยคอมเมนต์นี้เป็นของคนไทยกล่าวว่ายำยำมันเป็นของไทยผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก Google ก็มีไม่ไปหาดูบ้างล่ะบอกว่าเป็นของลาวของลาวอยู่นั่นแหละอืมพอ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคอมเมนต์ชาวไทยและชาวลาว แม่ปวดหัวเลยคือพี่แกมา pattern เดียวกันกับพี่เหมนเลย ดูเหมือนจะปั่นนะ แต่ไม่เลยคนกลุ่มนี้เขาคิดกันแบบนี้จริง ๆ จะบ้ากะละมัง คือแอดไม่ได้เหมารวมคนลาวทั้งหมดนะครับ หมายถึงคนกลุ่มนี้เท่านั้น คือไม่เข้าใจจริง ๆ ว่าพวกพี่แกคิดอะไรกันอยู่ ทั้งๆที่คนไทยก็ป้อนข้อมูลให้แทบทุกคอมเมนต์เลยนะ แต่ดูเหมือนกับว่าพี่แกจะไม่เข้าใจอะไรเลย คือเหมือนกับว่าคนกลุ่มนี้เขาเชื่อแบบนี้กันไปแล้วนะครับ บางคนก็คิดว่ามันเป็นทั้งของไทยและของลาว เพราะมันมีภาษาลาวไงอืมเราก็ทำอะไรไม่ได้ปล่อยไปตามยถากรรมละกัน คือโทรศัพท์ก็มีอินเทอร์เน็ตก็มีหาข้อมูลมั่งก็ได้นะ ไม่ใช่วันๆนั่งดูแต่ OnlyFans อืมไม่ได้บอกใครหรอกบอกตัวเองนี่แหละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์หรือคอมเมนต์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ